สวัสดี ฉันคือเจนนี่ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันเป็นเรื่องน่าเศร้านิดหน่อย พ่อของฉันติดเหล้า แต่อย่าเพิ่งคิดว่าฉันจะเล่าเรื่องความรุนแรงในบ้านนะ ฉันรักพ่อมาก เขาอาจเป็นคนที่นิสัยน่ารักที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ฉันเคยพบ และบางทีนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาดื่ม ให้ฉันเล่าประสบการณ์ของฉันให้คุณฟังนะ ชีวิตของฉันปกติดีมากๆ จนกระทั่งฉันอายุได้สิบสองปี ฉันมีพ่อแม่ที่น่ารัก แม่ของฉันเป็นผู้หญิงที่กระตือรือร้น และพ่อก็เป็นผู้ชายที่สุภาพสงบนิ่ง ฉันเหมือนแม่มากกว่า และโตมาเป็นเด็กที่กระฉับกระเฉง แล้วก็มองโลกในแง่ดี แต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แม่ฉันบอกว่าเธอเจอผู้ชายคนใหม่ และจะย้ายไปอยู่ต่างเมืองกับเขา และที่ยิ่งกว่านั้นคือ เธอบอกว่า เจนนี่ แม่ไม่ได้อยากไปต่อสู้ในศาลเพื่อให้หนูได้อยู่กับแม่ แม่คิดว่าหนูอยู่กับพ่อจะดีกว่า หนูอยู่ที่นี่มาตลอดชีวิต และนี่ก็คงดีกว่าสำหรับทุกฝ่าย ฟังดูดีเนาะที่ได้ยินแม่บอกแบบเนี้ยว่าไหม ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นปัญหาที่แย่ที่สุดของฉันแล้ว ฉันยังมีอย่างอื่นเล่าอีกนะ ฉันถูกแม่หักหลังแล้วก็โกรธมาก ถามจริง นี่คือวิธีที่ปฏิบัติกับลูกเหรอ แล้วทำไมเธอถึงเป็นคนตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสำหรับฉันล่ะ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าแม่ไม่ต้องการฉัน ฉันก็ต้องปรับตัว นี่คือที่มาที่ทำให้ฉันอยู่ด้วยกันกับพ่อ เขาเศร้ามาก พ่อผู้น่าสงสาร ฉันเดาว่ามันคงไม่น่าชื่นมื่นนักที่ผู้หญิงที่คุณรักตัดสินใจว่าไม่ต้องการคุณอีกต่อไป และเขาก็เริ่มผ่อนคลายด้วยการดื่มวันละแก้วสองแก้วตอนช่วงค่ำขอโทษด้วยเจนนี่ เพื่อทำให้พ่อรู้สึกดีขึ้น ลูกถือไหม ฉันเป็นใครถึงจะได้ไปห้ามผู้ชายที่โตเต็มวัยแล้วจะมาดื่มอะไรนิดๆหน่อยๆทุกคืนล่ะ และนี่ก็คือความผิดพลาดของฉัน หนึ่งในข้อบกพร่องที่หาได้ยากของพ่อก็คือการขาดความมุ่งมั่น ตอนนั้นฉันยังเล็กมากและไม่ทันรู้สึกตัวได้เร็วพอ ตอนที่ฉันรู้ว่าเรามีปัญหามันก็สายไปแล้ว จากสองแก้วกลายเป็นสี่แก้ว จากสี่แก้วกลายเป็นแปดแก้ว จากนั้นพ่อก็จะหลับไปบนเก้าอี้นวม และฉันต้องช่วยพาเขาไปที่ห้องนอน แล้วเขาก็หลับไปบนพื้น จากนั้นก็เริ่มขาดงาน พ่อบอกว่ารู้สึกดีขึ้น ไม่รู้สึกไร้ค่าและโดดเดี่ยว ฉันว่าตอนนั้นเขาคงอยู่ห่างจากอาการซึมเศร้าแค่ก้าวเดียว แต่พูดตรงๆนะ ฉันอยากให้เขาทานยาเพื่อรับมือกับอาการมากกว่าที่จะดื่มจนไม่รู้สติ แต่ฉันคิดว่านั่นมันยังโอเค ตราบใดก็ตามที่เขารู้สึกดีขึ้นไง โศกนาฏกรรมของมนุษย์อย่างเราๆเริ่มต้นขึ้น เมื่อเขาตัดสินใจว่าจะเลิกทำให้ฉันกลัวเวลาที่อยู่ที่บ้าน และควรไปดื่มนอกบ้าน เชื่อฉันเหอะ สังคมของคนติดเหล้าเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุด เขาไปบาร์สกปรกซอมซ่อ ผับที่ไม่ชวนเข้าใกล้ และสถานที่แออัดแย่ๆอื่นๆที่เขาจะไปดื่มกับพวกคนติดเหล้า และคุยกันถึงชีวิตอันแสนเศร้าของพวกเขา อย่าคิดว่าพ่อมีปัญหาใช้ความรุนแรงหรืออะไรแบบนั้นนะ พ่อก็ยังเป็นพ่อที่ใจดีและช่างเอาใจใส่คนเดิม เขาร้องไห้และขอให้ฉันยกโทษให้ และบอกว่าจะเลิก แต่เขาทำไม่ได้ ปัญหาคือเขาเริ่มใช้เวลาอยู่ที่นั่นตลอดทั้งคืนและคลานกลับบ้านแทนที่จะเดิน บางครั้งกลับมาพร้อมรอยฟกช้ำ บางครั้งลืมว่าต้องกลับบ้าน ในกรณีนั้นฉันต้องนั่งแท็กซี่ไปตามผับต่างๆด้วยตัวเองเพื่อมองหาพ่อ ไม่ใช่สิ่งแวดล้อมที่ดีเลยสำหรับเด็กผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง ลองนึกภาพว่าฉันต้องเรียนรู้การโน้มน้าวเพื่อนฝูงพ่อให้ปล่อยพ่อกลับบ้าน และบางครั้งยังต้องพกไม้เบสบอลไปด้วยเพื่อให้คนอื่นๆเข้าใจตัวฉันมากขึ้น ทุกคนจึงรู้ว่าเจนนี่น่ะไม่ใช่สาวน้อยที่พวกเขาจะล้อเล่นด้วยได้ แน่นอนว่าฉันพยายามรักษาสภาพจิตใจของตัวเองเอาไว้ แต่มันยากแม้ว่าฉันจะเป็นคนที่แข็งแกร่งแค่ไหน ฉันรู้สึกเศร้าและก็โดดเดี่ยวมาก ความรู้สึกนั้นยิ่งเพิ่มพูนขึ้นทุกวัน วันหนึ่งฉันไปที่บาร์ที่พ่อไปแล้วก็มีผู้ชายตัวใหญ่อ้างว่าพ่อไม่จ่ายเงิน พ่อแทบไม่มีสติแล้ว ฉันก็ไม่มีเงิน ดังนั้นจึงบอกว่าพ่อจะมาจ่ายวันหลัง แต่ฉันไม่สามารถโน้มน้าวเขาได้ ฉันจำไม่ได้แน่ชัดว่าหาทางออกจากที่นั่นมาได้ยังไง แต่ฉันพาพ่อกลับบ้านในสภาพสิ้นหวัง ฉันไม่เห็นความหวังใดๆอีกเลย และคิดว่าฉันต้องใช้ชีวิตปีหน้าทั้งปีไปกับการตามหาพ่อขี้เมาของฉัน นี่คือทางตันแล้ว วันถัดมาฉันอยากบอกพ่อว่าฉันจะทิ้งเขาไว้แล้วก็ไปหาแม่หรือไปที่อื่น เพราะฉันรับไม่ไหวอีกแล้ว ฉันร้องไห้ และพ่อก็มองฉันอย่างตื่นตกใจสุดขีด ฉันไม่แน่ใจว่าเขาเคยเห็นฉันร้องไห้หรือเปล่า นี่เองที่จะเป็นจุดเปลี่ยน พ่อรู้แล้วว่าจะทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีก เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นพ่อมีความมุ่งมั่น ในวันเดียวกันนั้น เขาไปศูนย์บำบัดคนติดสุรา วันต่อมาเป็นวันเกิดอายุครบ สิบห้า ปีของฉัน และฉันก็ตัดสินใจอยู่กับพ่อต่ออีกสักนิด และดูว่าเขาจะอยู่แบบไม่ดื่มได้หรือไม่ กลายเป็นว่าชีวิตสวยงามมากแม้จะไม่มีเหล้า เขาพูดซ้ำๆทุกวัน พูดขอโทษตลอดเวลาสำหรับช่วงเวลาสามปีแห่งนรกนั่น แต่ฉันไม่ได้โกรธเคืองอะไร ฉันยังได้อะไรบางอย่างที่มีประโยชน์มากในช่วงเวลาที่น่ากลัวนั้น ตอนนี้ฉันเป็นนักมวยปล้ำและยังมีพรสวรรค์เลยทีเดียว พวกเขาบอกว่าฉันมีลักษณะของคนที่เป็นนักรบ ฉันรู้เลยว่าบาร์แห่งไหนที่ทำให้ฉันกลายเป็นแบบนี้ พ่อมาให้กำลังใจฉันทุกครั้งที่ลงแข่งหลังจากไปบำบัดที่ศูนย์ แน่นอนว่าเขาไม่ดื่มเลย และฉันรู้ว่าแม้สถานการณ์จะแย่ยิ่งกว่าที่คุณคาดคิดไว้ แต่ความหวังก็ยังมีอยู่เสมอ ทุกคน ถ้าคุณชอบเรื่องราวของฉัน ช่วยกดติดตามช่องนี้และแชร์ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าคุณคิดยังไงกับปัญหาของฉัน